สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้มตั้มกับช่องทำให้ดูครับ วันนี้นะครับ จากที่ตั้มตั้มได้ลงคลิปแก้ไขน้ำแอร์หยดง่ายๆไปแบบไม่ต้องเปิดฝานะครับ ก็วันนั้นก็ขออภัยด้วยครับที่ว่า คลิปไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่เนื่องจากว่าทำในสถานที่จริงครับ ถ้าทำทำไปก็ทำตอนเย็นนะครับ แล้วก็ มืดพอดี ซึ่งบางคนก็อาจจะดูไม่เข้าใจครับ วันนี้ตั้มตั้มจะมา ทำซ้ำอีกทีครับในสถานที่จำลองครับให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ หนึ่งครับ เป็นขวดน้ำอัดลมครับ แบบแข็งๆครับ ก็คือยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีครับ สองครับ เป็นถุงพลาสติกครับ ถุงกับแก๊ปครับ แล้วก็สามครับ อันนี้ถ้าบ้านไหนหาได้ก็ ใช้ประกอบด้วยได้ครับ เป็นเทปพันสายไฟครับ หรือว่าอาจจะเป็นผ้าเทปอย่างอื่นก็ได้ครับ เป็นเทปกาวแบบอื่นนะครับ สามารถใช้ได้ครับ อาการของแอร์นะครับที่เราจะสามารถแก้ไขได้นะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ คืออาการมีน้ำหยดที่ข้างในครับ บริเวณคอยเย็นด้านในครับ มีน้ำหยดออกมาครับ แต่ออกไปดูข้างนอกครับ แล้วตรงท่อนี้ครับ ไม่มีน้ำเลยครับ แบบนี้เราสามารถแก้ไขด้วยวิธีนี้ได้เลยครับ โดยไม่ต้องเปิดฝาครับ แต่เดี๋ยววันนี้ ตั้มตั้มจะเปิดฝาออกนะครับ เพื่อ ให้ทุกคน ได้เห็นว่า ด้านในเป็นยังไงครับ แต่เวลาทำเพื่อนๆไปทำไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ แต่วันนี้ตั้มตั้มจะแกะ ข้างในให้เห็นจะได้จินตนาการได้ถูกครับ ครับ ตอนนี้ตั้มตั้มก็ได้แกะฝาแอร์ออกแล้วนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าด้านในเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุของน้ำแอร์หยด ด้านในครับ แต่ด้านนอกไม่มีน้ำหยดออกเลยครับ ที่ท่อน้ำทิ้ง สาเหตุของอาการนี้ครับ เกิดจาก รูท่อน้ำทิ้งครับ ตรงนี้ครับตันครับ เดี๋ยวตั้มจะลองเทน้ำให้ดูนะครับ โดยปกติแล้วครับ น้ำที่ไหลมาจาก แผงคอยเย็นครับ จะต้องไหลลงไปแบบนี้ครับ ไหลลงไปในรูครับ ถ้าแบบนี้ปกติสะอาดแบบนี้ก็จะไม่เกิดปัญหาครับ แต่สาเหตุที่น้ำหยดด้านในนะครับ จะเกิดจาก เราไม่ได้ล้างแอร์เป็นเวลานานครับ ทำให้เกิดฝุ่นแล้วก็เมือกครับ สิ่งอุดตันครับ สิ่งสกปรกต่างๆครับ ที่ไหลลงมาลงที่ถาดหน้าเนี่ยครับ ถาด ถาดหน้าและถาดหลังไหลมารวมกันครับ แล้วก็ไปอุดอยู่ตรงรูครับ วันนี้ตั้มจะใช้เป็นดินน้ำมันครับ อุดให้แน่นไปเลยนะครับ เพื่อจำลองเหตุการณ์ครับ เพราะอันนี้เหมือนเป็นเศษฝุ่นครับ แต่แน่นกว่าฝุ่นแน่นอนครับ แน่นกว่าเมือกตรงนั้นแน่นอน อุดไปเลยครับ แล้วเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ จำลองว่าเป็นน้ำของแอร์ตอนที่เราเปิดอยู่ครับ ปกติน้ำแอร์จะไหลลงมาที่ถาดครับ ถ้าน้ำไม่ไหลลงออกท่อน้ำทิ้งก็จะเต็มมาแบบนี้ครับ ครับ อย่างที่เห็นครับ พอน้ำไหลเพิ่มมาเรื่อยๆ ก็จะเต็มจนหยดลงไปครับ นี่ครับสาเหตุของ น้ำแอร์หยดครับ ตัวน้ำในถาดน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวตั้มจะใส่ เป็น กาแฟครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกัน ครับ มาที่ขั้นตอนการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำการตัดไฟครับ ยกเบรกเกอร์ลงครับ ให้เรียบร้อยครับ ต้องให้ปลอดภัยนะครับ ให้แน่ใจว่าไม่มีไฟมาที่แอร์ครับ แล้วก็ให้เราเดินทางไปที่ ตัวปลายของท่อน้ำทิ้งครับ สังเกตดูครับ อาจจะมีน้ำหยดมานิดหน่อย หรืออาจจะไม่มีเลยครับ ให้เราดึงออกมาครับ แบบนี้ครับ ขั้นตอนการดำเนินการครับ ก็คือ ให้เอาขวดครับ เปิดฝาออกครับ แล้วใช้ถุงพลาสติกครับ พันไปที่ท่อครับ พันให้แน่นครับ พันให้แน่นแล้วเราใช้ขวดสวมเข้าไปครับชนกับถุงพลาสติกครับ ตอนนี้เรายังไม่บีบขวดนะครับเราสวมเข้าไป แล้วเรากำ กำให้แน่นครับตรงปากขวดครับ แล้วลองบีบดู มันจะตึงๆครับนั่นคือถูกต้องแล้วครับ ถ้าน้ำตันมันจะตึงแบบนี้ครับ แต่ถ้าใครมีพวกเทปพันสายไฟหรือว่าเทปกาวอย่างอื่นครับเอามาช่วยพันได้ครับตรงนี้ครับ เพื่อไม่ให้ลมออก เดี๋ยวตั้มๆจะใช้เทป พันสายไฟครับช่วยพันครับ ถ้าไม่มีก็ใช้มือกำเอาครับเอาให้แน่นครับ แต่ก็จะมีลมรั่ว นิดหน่อยครับไม่เป็นไร แต่ถ้าใช้เทปพันก็จะแน่น บีบได้ง่ายสบายครับ เสร็จแล้วครับให้ได้แบบนี้ครับ ต่อกับท่อน้ำทิ้ง เดี๋ยวตั้มจะถ่ายให้เห็นทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับ ขออนุญาตยกขวดขึ้นมาสูงนะครับอาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่ ครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราทำการบีบครับ บีบเข้าไปเลยนะครับ สวนออกไปก่อน น้ำไหลเราก็ปล่อยก่อนนะครับ พอน้ำหยุดแล้วเราก็บีบดูอีกครับ เนี่ยครับ ถ้ารวมๆแบบนี้คือ โล่งสะอาดแล้วนะครับ ข้างบนก็ ไม่มีอะไรละ โล่งครับ แบบนี้เราก็ใช้ได้ครับ ใช้ต่อไปได้อีกครับ จนกว่าช่างจะมาครับ อันนี้เป็นการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เพื่อรอช่างมาครับ มาทำการล้างครับ พอเสร็จแล้วเราก็ แกะออกครับ แล้วก็เดี๋ยวประกอบท่อกลับตามเดิมครับ ครับรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับ วิธีแก้ไขน้ำแอร์หยด ง่ายๆแบบไม่ต้องเปิดฝาครับแต่อันนี้ลำตั้มเปิด ให้ดูครับว่า ข้างในนะครับ เป็นอย่างไรเพื่อจะได้ ในการจังหวะบีบของเราเราจะได้คาดคะเนได้ถูกครับเพื่อเป็นเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขปัญหาแค่เฉพาะหน้านะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่ เวลาที่เรา แจ้งช่างไปครับแล้วช่างยังไม่ว่างครับต้องรอสองวันสามวันหรือว่า คืนนี้ต้องใช้แอร์อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่าแก้ไขแบบนี้แล้วก็จะใช้ไปได้อีก เป็นหลายเดือนเป็นปีอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับเพราะว่าแอร์เรานะครับพอสกปรกแล้วอะ เดี๋ยว มันก็จะอยู่ตามแผงคอยเย็นนะครับ เดี๋ยวมันจะไหลลงไปอีกครับ หลังจากที่เราอัดไปแล้ว บางส่วนไหลออกไปกับน้ำลงไปในขวดของเรา แต่บางส่วนก็ยังมีอยู่บนนี้อยู่ครับ บนแผงเนี่ยครับ ต้องให้ช่างมาล้างทำความสะอาดครับ ส่วน ปัญหาที่ผมตั้มเห็นคอมเมนต์สอบถามกันมานะครับ เรื่องของล้างแล้วน้ำยังหยดอยู่ ไม่หายสักที หรือว่า อาการน้ำหยดข้างใน น้ำหยดข้างในแต่ว่า หยดข้างนอกข้างนอกที่ท่อน้ำทิ้งก็มีน้ำหยดอยู่ด้วย อันนั้นเราแก้ไขแบบนี้ไม่ได้นะครับ คือ อันนั้นต้องเปิดฝาครับ จะตันที่ถาดหลัง เดี๋ยวตั้มๆจะทำให้ในคลิปต่อไปนะครับ อาการแบบนั้นคืออย่างไรก็ต้องแกะครับ ต้องถึงมือช่าง แต่ถ้าเราจะทำเองคือ ต้องเปิดฝาให้ได้ครับ เดี๋ยวตั้มๆจะทำในคลิปต่อไปครับ เผื่อมีคนอยากจะทำตาม แล้วก็เตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนจะทำอะไรเกี่ยวกับแอร์ อันนี้ต้องตัดไฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับผมตั้มไม่แนะนำให้ทำขณะ ที่มีไฟเข้าไปเลี้ยงอยู่ในแอร์นะครับ ให้ยกเบรกเกอร์ลงให้เรียบร้อยครับ ครับก็จบกันไปครับ เพียงเท่านี้แล้วกันครับ วันนี้ตั้มตั้มขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ